เว้าจีนดู้
จีนดู
大家好วันนี้เราพบกับรายการเว่าจีนดู โดยภาษาจีนนั้นเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งที่สำคัญก็ว่าได้ เพราะประเทศจีนนั้นมีธุรกิจมากมาย ในประเทศต่างๆ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย
โอ้ย คิดฮอดหมู่เดะ ตอนใดสิพ้อน้อ โอ้ย คิดฮอดหลาย โอ้ย หมู่กะเดย จักไปไสของมันเนาะ โอ้ย คิดฮอด
เพื่อน 朋友 มาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเรามานั่งเล่นเฉยๆเราคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเราคิดถึงเพื่อนอะ
เหรอ
ใช่เรา
ทำไมต้องริมทะเลอ่ะ
เราชิวๆแล้วอ่ะแก
อากาศมันดีสินะ
ใช่แล้ว
อ๋อ ใช่หรือเปล่าอู้ยอด
แต่ว่าแต่ว่าเราก็จะกลับบ้านแล้ว
คายเชอ
เฮ้ย จะไปไหนอ่ะ
กลับบ้านอ่ะ หุยเจีย
ไปขึ้นรถ เดี๋ยวเราไปส่ง
ขอบใจเพื่อน
อ้าวนักเรียนวันนี้ครูมีนักเรียนใหม่มาแนะนำแนะนำตัวลูก แนะนำตัวสิลูก
Hello, my friend.
ฮัลโหล
My name is Johnson. I come from Canada. ผมพูดไทยได้นิดหน่อย
โอ้เป็นนี่เอง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ้าวลูกเชิญไปนั่งเลยลูก ให้เพื่อนแล้วอย่านินทา
มันเหมือนชาวแคนาดาเลย
คิดอย่างนั้นนะ
มันมันกินลาบเป็ดอะไรต่างๆหรือเปล่า
อาจจะเป็นคนลาวก็ได้
เออ ผมมันก็ลาวเลย
หรือจากต่างประเทศมาหรือเปล่าไม่รู้
เอ้ยมันติดโควิดหรือเปล่าไม่รู้
ผมคิดว่าเราตั้งใจเรียนดีกว่านะเพราะว่าคุณครูสั่งว่าห้ามนินทาเป็นยังไง
เฉียงหัว
อ้าวนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องพยัญชนะนะคะ พยัญชนะของเราก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควาย แล้วก็คอคนนะคะ แล้วก็ นี่เธอ ทำอะไร
เอ่อดูภาพยนตร์ครับเจี้ยนหนี
ใครบอกให้เธอเล่น
นี่มันโทรศัพท์ของผม เฉียวจี
อ่ะ แล้วเธอค่อยมารับโทรศัพท์กับครูตอนเย็น
ครับผมอ่ะ
อ้าว นักเรียนเรียนต่อค่ะ อ้าว นักเรียนวันนี้ครูสอนแค่นี้นะ เลิกเรียนได้ อ้าว นักเรียนใหม่บอกทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
พี่แกเราว่าเราไปเล่นสวนสาธารณะกันดีไหมกงหยวน
ไปไปสิ ไปกัน
โอ้เครื่องเล่นเยอะจัง อุ้ยอยากเล่นมาโยกอ่ะ โยมา สนุกจังเลยเฮิร์ตชิงเฉียวโยง
เบื่อแล้วเราไปเล่นชิงช้ากัน
ไปกัน
ออยชิงช้าก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไป
เราเริ่มเบื่อแล้วอ่ะเฮิร์ตเราอยากไปหาอะไรที่สนุกสนุกทำมากกว่านี้อ่ะ
เฮ้ย เหนื่อยแล้ว เลย ไป เรากลับบ้านกันเถอะ
ป้ากลับบ้านกัน
ก็จบกันไปนะครับสำหรับรายการเว่าจีนดู ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย